ถัดไปเลยนะคะ ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวกับสาม bullet หลังนะคะ เจอผู้ป่วยวันแรกกังวลเลย ถ้าผู้ป่วยเนี่ยสูงอายุหรือว่าเป็นการติดเชื้อซ้ำนะคะ หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยติดเชื้อขณะอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของความที่เราอาจจะเป็นเชื้อดื้อยาและสภาพผู้ป่วยที่อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ส่วนอีกสาม bullet หลังเนี่ยจะเป็นลักษณะผู้ป่วยที่มีข้อสี่นะคะ คือมี malnutrition นะคะ หรือว่ามีลักษณะของ inadequate dialysis อยู่เก่านะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือผู้ป่วยที่ทำการล้างไตทางช่องท้องอยู่มาเป็นเวลานานเนาะ ซึ่งอันนี้มีข้อสังเกตจากประสบการณ์ที่เห็นผู้ป่วยมาก็ จะพบว่าถึงแม้บางครั้งเราให้ยาฆ่าเชื้อ คือ antibiotics ได้ตรงนะคะ แล้วก็ให้ในเวลาที่ไม่ได้ช้าเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถที่จะให้การรักษาด้วย antibiotic อย่างเดียวจนสำเร็จผลนะคะ ก็เลยเป็นกลุ่มที่เราเพิ่มเติมเข้ามาในความ concern ที่อยากจะฝากไว้นะคะ คราวนี้เรามาดูอันถัดมานะคะ เมื่อเราพบว่ามีความ concern เกิดขึ้นแล้วเราก็ให้การรักษาไปเนี่ย แล้วเราก็ติดตามไประหว่างที่เราให้ยาอยู่เนี่ย เราต้องมีการดูเป็นระยะระยะนะ หัวข้อนี้ก็เลยใช้คำว่าเป็น monitoring นะคะ สไลด์ถัดไปเนี่ยจะเห็นว่าเวลาเรา monitor ผลของการรักษาเนี่ย ก็มี specific monitoring นะคะ ว่าเราให้การรักษาแล้วเนี่ยที่ผู้ป่วยดีขึ้นไหมนะ แต่มีอันนึงที่เราคิดว่าน่าจะมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยก็คือเรื่องของ supportive measure ต่างๆนะคะ เราต้องคอย monitor เรื่องหลายอย่างเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยมีสุขภาพ หรือมี health status ที่แข็งแรงเพียงพอที่จะให้การเอาชนะการติดเชื้อครั้งนี้ด้วยยาอย่างเดียวได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อนนะคะ เป็น specific monitoring นะคะ specific monitoring อันถัดไปเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นมีสี่ส่วนนะ ที่เราอยากจะฝากไว้นะคะ ว่าเวลาที่เราเห็นคนไข้และเราเริ่มให้การรักษาไปนะคะ จะพึงระวังที่หนึ่งคือ เช่น ดูอาการคนไข้บวกกับ pattern ของการลดลงของเม็ดเลือดขาวที่เรามอนิเตอร์ในในน้ำยา พี ดี นะคะ อันที่สองเนี่ย ถ้าเราเจอคนไข้ที่ผล culture กลับมาเนี่ยเป็น gram negative bacilli เนี่ย อันนี้เราอาจจะต้องมีความกังวลนะ เพราะว่ามันจะมีประเด็นบางอย่างนะคะ หรือคนไข้ที่เรา culture กลับมาแล้ว no growth นะคะ แล้วแถมอาการไม่ดีคือทางทั้งทางคลินิก แล้วก็เม็ดเลือดขาวก็ไม่ค่อยตอบสนองนะคะ แล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยก็คือคนที่เป็น secondary peritonitis นะคะ มาดูอันแรกก่อนนะคะ การลดลงของเม็ดเลือดขาวที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นการลดลงที่มี pattern ของมันเนาะ ถ้าเราไปดูใน ไอ เอส พี ดี Guideline เนี่ยจะเขียนเอาไว้อยู่นะคะว่าภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยหลังให้ยาเนี่ยผู้ป่วยปกติจะดีขึ้นมากนะน้ำยาจะต้องถูกตรวจสอบว่าใสขึ้นเรื่อยๆ เขาให้เขียนเอาไว้ว่าถ้าไม่มีอะไรดีขึ้นใน สี่สิบแปด ชั่วโมงจะต้องส่ง cell count แล้วก็ repeat culture ใหม่นะคะ มี paper อยู่อันนึงมาจากฮ่องกงนะคะที่ติดตามระดับเม็ดเลือดขาวเนี่ยแล้ว ระบุจากงานวิจัยว่าเม็ดเลือดขาวที่ วันที่สามของการรักษาถ้ามากกว่า หนึ่งพันเก้าสิบ เนี่ยก็จะพยากรณ์ผลการรักษาได้ว่าไม่ค่อยดีนะคะ สไลด์ถัดไปเนี่ยนี่เป็นรูปที่ให้เห็นชัดเลยนะคะนี่เป็นคนไข้ที่มีน้ำยาขุ่นในวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามและวันที่สี่นะคะจะเห็นว่าตัวน้ำยาเนี่ยจะใสขึ้นชัดเจนในช่วง ยี่สิบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกนะคะ นี่เป็นสไลด์ที่แสดงให้เห็นถึงงานวิจัยชิ้นหนึ่งซึ่งทางทีมของอาจารย์พิชยะที่ธรรมศาสตร์นะคะก็มาเก็บข้อมูลของ pattern ของการลดลงของเม็ดเลือดขาวหลังได้รับ antibiotic ครั้งแรกเนี่ยนะคะในผู้ป่วย พี ดี related peritonitis ที่บ้านแพ้วนะคะ โดยที่ ติดตามอยู่ห้าวันนะคะ จะพบว่า pattern ของการลดลงของเม็ดเลือดขาวตอนนั้นงานวิจัยเนี่ยติดตามอยู่ในช่วง มกราปี สองพันสิบสี่ ถึงธันวาปี สองพันสิบห้า นะคะก็เป็นเวลาประมาณสองปีเนาะ จะเห็นว่า pattern ของการลดลงของเม็ดเลือดขาวเนี่ยแบ่งได้เป็นสามแบบนะคะ อันนี้เป็นตัวกราฟแท่งกับกราฟเส้นนะเพื่อให้เห็นได้ภาพชัดนะคะ ก็คือเป็น early response delay response แล้วก็ failure response นะคะโดยที่ถ้าเราเห็นจากกราฟแท่งเนี่ย early response เนี่ยในวันแรกวันที่สองวันที่สามเนี่ยเม็ดเลือดขาวจะลดต่ำลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ถ้าดูกราฟเส้นจะยิ่งเห็นชัดกว่านะคะเม็ดเลือดขาวของ วันที่สามเนี่ยนะคะจะเหลือร้อยอะนะในขณะที่ถ้าเป็น delay response อาจจะอยู่ในหลักหลักร้อยแต่ว่าไม่ถึงพันนะคะในขณะที่เป็น late response เนี่ยหรือ delay response เนี่ยจะสูงกว่านั้นนะคะ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยให้เราเห็นดูนะคะจะเห็นว่าที่ day หนึ่ง day สอง day สามนะคะของ early response เนี่ยลดลงอย่างมากนะคะ delay response เนี่ย day หนึ่งอยู่ที่ สามพัน นะคะ day day ศูนย์อยู่ที่ สามพัน day หนึ่งอยู่ที่ สองพันหกร้อย day สองแล้วก็ day สามนะคะเหลือหกร้อยสิบสามแล้วก็ถ้าเป็น failure จะเห็นว่ามันอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหลักพันตลอดไม่ไม่ต่ำกว่าหลักร้อยได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็น pattern ของการลดลงของเม็ดเลือดขาวที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็เป็นการพยากรณ์ให้เราได้ว่าเออคนไข้เนี่ยมี clinical response ที่ดีหรือไม่ดีต้องเฝ้าระวังมากขึ้นหรือเปล่านะคะ สไลด์ถัดไปเนี่ยจะเป็นประเด็นเรื่องของการผสมยาฆ่าเชื้อนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยเรา อาศัยการรักษาด้วยยา แต่ว่า ข้อมูลที่เกี่ยวกับยาฆ่าเชื้อที่อยู่ใน ไอ พี เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราดูใน literature เนี่ยหรือใน guideline ก็ตามก็จะ mention เสมอว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่อาจจะไม่ได้อ้างอิง pharmacokinetic หรือ pharmacodynamic โดยตรงนะคะ อาศัยจาก expert opinion เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นตารางที่แสดงให้เห็นถึงการผสมยานะคะ ถ้าเราดูคอลัมน์แรกเนี่ยนะคะคือ cefazolin นะคะ ถ้าเราผสมกับ ceftazidime โดยที่เราไม่มีเฮปารินอยู่เนี่ย ก็ไม่มีผลต่อ drug level อะไรนะคะ vancomycin นะคะ ถ้าผสมกับ ceftazidime นะคะ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีเฮปารินเนี่ย ก็ไม่มีผลกับ ยาทั้งสองตัวนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เป็น ceftazidime เนี่ยผสมกับเฮปารินนะคะ อย่างเดียวเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรนะคะ ถ้าเป็น gentamicin บ้างนะคะ เป็น cefazolin กับ gentamicin เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าตัว เฮปารินเนี่ย ถ้าเรา add ลงไปเนี่ยก็ไม่มีเอฟเฟก ต่อ gentamicin นะคะ ส่วน effect ต่อ cefazolin เนี่ย อาจจะมีอยู่บ้างนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็น vancomycin กับ gentamicin เนี่ย duration เนี่ยจะลดลงถึง แปด ชั่วโมงนะคะสำหรับ gentamicin ที่ทุกอุณหภูมินะคะ ส่วน vancomycin เนี่ยไม่มีข้อมูลนะคะ ถ้าในกรณีที่ gentamicin ผสมเฮปารินก็ไม่เป็นไรนะคะ คราวนี้ในกรณีที่ cefazolin บ้างนะคะ ถ้า cefazolin เนี่ยผสมกับเฮปารินนะคะ duration ของ activity จะลดลง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง วันนะ ถ้าเป็น vancomycin นะคะ ผสมกับเฮปารินนะคะ จะเห็นว่าไม่มีผลอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยบางครั้งก็ต้องมี เฝ้าระวังในการที่เราให้ prescribe ยานะคะ เพราะว่าบางที duration of activity ของยาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงถ้าเราไม่รู้ข้อมูลนี้นะคะ หรือการผสมยาแล้วเก็บไว้ในอุณหภูมิต่างๆนะคะ ก็มีตัวอย่างนะคะ เช่น อันนี้เป็นตัวอย่างที่เป็น ตัว น้ำยานะคะ เช่น icodextrin เนี่ย ถ้าผสมและเก็บไว้ที่ สี่ องศา ยี่สิบห้า องศา และ สามสิบเจ็ด องศาเนี่ย ยาแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็น cefazolin vancomycin gentamicin และ ceftazidime เนี่ยนะคะ อุณหภูมิยิ่งเพิ่มเนี่ย จะเห็นว่าระยะเวลาในการเก็บยาก็จะยิ่งได้น้อยลงนะคะ จะเห็นว่าตัวที่เหลือเป็นหลักชั่วโมงเลยเนี่ยนะคะ ถ้าอุณหภูมิที่ สามสิบเจ็ด เลยเนี่ยนะคะ ก็ คืออุณหภูมิค่อนข้างสูงเนี่ยนะคะ ก็จะเขียนเช่น cefazolin vancomycin แล้วก็ ceftazidime นะคะ แต่ถ้าเป็นอุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศาเนี่ย ก็ยังเป็นหลักวัน ก็มีตัวที่ดูมันจะ duration น้อยหน่อยเนี่ยนะคะ คือ ceftazidime จะเป็นอยู่ที่ สอง วันนะคะ ถ้าเขามาดอกจันเอาไว้ก็แสดงว่าถ้าผสมกับเฮปารินเนี่ย ก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะ duration จะลดลงกว่านี้อีกนะคะ คราวนี้ถ้าเปลี่ยนตัวไม่ใช่ icodextrin บ้างนะคะ เป็น neutral low จี ดี พี solution เนี่ยนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้ถูก reimburse โดยสปสชนะคะ ก็จะเห็นตัวเลขเป็นตามตารางนี้นะคะ ก็ยังมีหลายอันนะที่ไม่มี data อยู่เหมือนกันนะคะ Amino acid based solution อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ในเมืองไทยเนี่ยน่าจะยังไม่มีจำหน่ายนะคะ มีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นกลุ่ม ampicillin นะคะ ampicillin นี่เป็นตัวพิเศษนิดนึง เวลาที่เรารักษากลุ่ม Enterococcus เนี่ยนะคะ Enterococci เนี่ย จะเห็นว่ามันมักจะ sens กับ ampicillin นะคะ แต่ก็พบว่า ampicillin เวลาผสมในน้ำยา พี ดี แล้วก็ไปใส่ไว้ในท้องเนี่ย activity ของยาเนี่ยไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องใช้ vancomycin แทนนะคะ อันนี้เนี่ยมีกรณีของดรเซโตที่ฮ่องกงเนี่ยนะคะ เขาก็มีความสงสัยว่าเออถ้างั้นเราใช้ oral amoxicillin ก็น่าจะได้นะคะ เพราะ amoxicillin เป็นยาที่มีการดูดซึมในระบบทางเดินอาหารได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็มีการทำการศึกษาที่เปรียบเทียบ oral amoxicillin กับ ไอ พี vancomycin นะคะ จะเห็นว่า primary response เนี่ย oral amoxicillin เนี่ยจะดูด้อยกว่าแต่ยังไม่มีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ complete cure เนี่ยนะคะก็เหมือนกันนะพอๆกันนะคะ แต่ไม่แตกต่างกันนะคะนี่เป็นตัวอย่างของยาอีกหลาย ๆ ตัวที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะ ว่าจะมียารุ่นใหม่ ๆ ไม่ว่าจะเป็น daptomycin teicoplanin หรือ linezolid นะคะ ที่อุณหภูมิ สี่ องศา ยี่สิบห้า องศา หรือ สามสิบเจ็ด องศานะคะ ก็ตัว duration ของ activity ของยาจะเป็นยังไงนะคะ cefepime นะคะ tigecycline moxifloxacin แล้วก็ imipenem นะคะ ที่อุณหภูมิห้องนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มียาอีกหลายตัวนะคะ ที่จริงๆแล้วไม่ค่อยมีข้อมูลนะคะ ว่าผสม ไอ พี แล้วจะเป็นเช่นไรนะ ไม่ว่าจะเป็น amikacin นะคะ cefuroxime cloxacillin fluconazole meropenem ertapenem นะคะ หรือว่า quinupristin แล้วก็ dalfopristin นะคะ ถ้าไปดู antifungal เนี่ยข้อมูลเนี่ยจะมีแค่ สองตัวนะคะ คือ voriconazole นะคะ แล้วก็ fluconazole นะคะ ซึ่งปกติแล้วแต่เนื่องจาก ไอ พี ของ fungal เนี่ยเราไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเราเวลามี fungal peritonitis เราก็มักจะเอาสายออกนะก็เลยอาจจะไม่มีเรื่องของ ไอ พี เราจะใช้ ไอ วี แทนนะคะ ไอ พี antibiotic นี่เป็น first line นะคะ ถ้ามองดูรวมๆเนี่ยถือว่าใน routine clinical use เนี่ยสามารถที่จะ ให้บุคลากรทางการแพทย์หรือพยาบาลเนี่ยหรือ helper เนี่ยในบางในบางพื้นที่เนี่ยเป็นคนที่ฉีดยาเป็น pre injection ก่อนเข้าถุงไว้ให้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดเราต้องผสม vanco กับ genta เนี่ยในถุงเดียวกันนะคะ ควรจะใส่คนละถุงจะดีกว่านะคะ แล้วก็ vanco ไม่ควรจะใส่ใน amino acid based solution นะคะ แล้วก็ตัว ampicillin แล้วก็ linezolid นะคะ ไม่ควรให้ ไอ พี นะคะ เพราะ drug activity จะไม่ดีเลยนะคะ นิดนึงนะคะ เป็นเรื่องของโดสนะคะ ตัว choice เนี่ย มันก็มี appropriate empiric appropriate antibiotic ที่เราต้องเปลี่ยนเมื่อเรารู้ผล culture เรารู้อยู่แล้วว่าเราให้ route ไอ พี นะคะ ใน guideline ก็แนะนำเป็น ไอ พี นะคะ นอกจากเราสงสัยมี systemic infection นะคะ เราก็จะให้เป็น ไอ วี antibiotic dosage ก็เหมือนกันก็มี recommendation ให้นะคะ ปกติแล้วตัว dosage ของมันเนี่ยก็จะมีประเด็นเรื่องของการที่มันอยู่ใน peritoneal cavity หรือว่าอยู่ใน biofilm มันจะใช้ยาเท่าๆกันได้ไหมเนาะ ตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างของ antibiotic นะคะ ของที่ไวกับยา Staphylococcus aureus นะคะ ที่ระดับ minimal inhibitory concentration แล้วก็ minimum biofilm eradication concentration นะคะ อันนี้ sensitive นะคะ intermediate แล้วก็ resist นะคะ จะเห็นว่าตัว เอ็ม บี ไอ ซี เนี่ย จะค่อนไปทาง resist เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าต้องใช้ drug level ที่ค่อนข้างสูงเยอะ ถึงจะสามารถกำจัดตัว anti แบคทีเรียที่อยู่ใน biofilm ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มันจะมีการพูดกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเรามีความสงสัยที่เป็น biofilm ที่การให้ ไอ วี ไอ พี antibiotic ที่เรารักษากันธรรมดาก็อาจจะไม่เพียงพอที่จะฆ่าเชื้อที่อยู่ใน biofilm ได้นะคะ มีความจำเป็นต้องติดตามยาใหม่ๆอันนี้ก็บอกไปแล้วนะคะ ที่จะรักษาเชื้อตัวใหม่ๆนะคะ ก็น่าจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการรักษาที่เป็น specific monitoring bullet แรกเพียงเท่านี้นะคะ